สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับ ANNA.OFFICIAL ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่หมู่บ้านสุขภิรมย์ค่ะก็อยู่ที่บ้านน้อยใต้นะคะจังหวัดนครพนมนะคะวันนี้นะคะเราจะพาชาวนครพนมเนี่ยนะคะมาดูกันว่าหมู่บ้านสุขภิรมย์นะคะมีทั้งหมดกี่ประเภทแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย นี่นะคะก็เป็นบริเวณภายนอกนะคะของบ้านแบบออคิดนั่นเองซึ่งออคิดนะคะจะมีพื้นที่ใช้สอยราวๆประมาณ179ตารางเมตรนะคะบริเวณนี้สามารถจอดรถได้ถึง2คันด้วยกันนะคะก็ถือว่าเป็นแบบบ้านที่คุ้มค่าสุดๆนะคะสำหรับบ้านออคิดนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย โอเคค่ะนี่นะคะก็คือเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะคะของบ้านประเภทออคิดนั่นเอง ซึ่งจุดนี้นะคะก็จะเป็น จุดที่เป็นกระจกนะคะรอบด้านเลยนะคะลองดูข้างบนค่ะ จะเป็นแบบกระจกรอบด้านเลยนะคะก็คือสามารถให้ผู้ที่อยู่ข้างบนนะคะสามารถมองลงมาเป็นแบบสมมุติว่าตรงนี้เป็นสวนนะคะก็สามารถมองลงมาแบบชมต้นไม้ชมสวนชมอะไรได้นะคะหรือว่าสามารถเปิดออกมาแบบรับแสงยามเช้าได้นั่นเอง เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ทุกคนคะนี้ค่ะคือบริเวณภายในบ้านนะคะก็บริเวณนี้นะคะจะเป็นโถงนะคะที่สามารถใช้เป็นห้องรับแขกได้นะคะก็จะเป็นบริเวณโซฟาดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็บริเวณนี้ก็สามารถเป็นแบบโต๊ะอาหารนั่งทานข้าวอะไรอย่างนี้กันได้นะคะส่วนของชั้นหนึ่งนะคะจะประกอบด้วยห้องนอน1ห้องนะคะแล้วก็เป็นห้องน้ำ1ห้องแล้วก็เป็นห้องครัวนั่นเองไปดูกันเลย นี่นะคะก็คือเป ห้องนอนที่ 4 นะคะ ของบ้านออคิดนั่นเองก็จะเป็นแบบกระทัดรัดสำหรับแบบห้องนอนแบบว่า baby หรือว่าห้องนอนแบบห้องนอนลูกอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนคะนี่นะคะก็คือเป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวขนาดกระทัดรัดนะคะ ก็มีซิงค์แล้วก็สามารถมีเป็นตู้อะไรที่เราจะมาวางได้ก็คือแบบขนาดกำลังพอดีนะคะ ก็ มีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ ที่อยู่บริเวณครัวนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือในส่วนของชั้นหนึ่งนะคะ ก็เราสามารถเข้าได้จากทางลงรถนั่นเอง เป็นประตูลงรถนะคะ ทุกคนเข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในบริเวณของชั้น2กันบ้างนะคะ ไปดูว่ามีอะไรกันบ้าง ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ชั้น2นะคะของบ้านออคิดนะคะ ชั้น2นะคะจะประกอบไปด้วยห้องนอนนะคะจำนวน 3 ห้องนะคะ แล้วก็ จะประกอบไปด้วยห้องนอน master bedroom นะคะจำนวน 1 ห้องนะคะ ซึ่งมีห้องน้ำในตัว แล้วก็จะมีห้องนอนอีก 2 ห้อง แล้วก็มีห้องน้ำข้างนอกอีก 1 ห้องนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลย ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ห้องนอน2นะคะ เนี่ยค่ะพื้นที่ใช้สอยก็ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะคะทุกคนสามารถวางเตียงวางตู้โต๊ะทำงานนะคะตู้เสื้อผ้านะคะก็ ค่อนข้างกว้างค่ะก็สบายๆเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าห้องนอน Master Bedroom นะคะจะใหญ่ขนาดไหนแล้วก็ห้องน้ำในตัวจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ห้องนอน3นะคะซึ่งเป็นห้องนอนขนาดเล็กของบ้านออคิดนะคะซึ่งห้องนอนขนาด3และ4นะคะจะเป็นขนาดเท่ากันนะคะส่วนห้องนอน Master Bedroom คือห้องนอนขนาดใหญ่ที่สุดของบ้านหลังนี้นะคะรองลงมาก็คือห้องนอน2ที่เราไปดูกันสักครู่นี้นั่นเอง ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ห้องนอน Master Bedroom นะคะซึ่งเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดของบ้านออคิดนั่นเอง กว้างมากทุกคน กระจกรอบด้านด้วยนะคะนี่นะคะก็คือเป็นจุดไฮไลท์ที่เราบอกไปสักครู่นี้นะคะที่อยู่ข้างล่างนั่นเองก็คือ เราอยู่ข้างบนนะคะสามารถมองลงไปข้างล่างไปแบบชมสวนอะไรได้เนาะคือสมมติตรงนี้เป็นสวนนะคะก็สามารถแบบมองลงไปชมต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยที่เราปลูกได้ทุกคน ส่วนนี้นะคะก็คือหน้าต่างบานใหญ่เลยนะคะของห้องนอน Master Bedroom นั่นเอง ค่อนข้างกว้างมากทุกคน รับแสงยามเช้าได้เลยสบายๆค่ะ ทุกคนคะนี่ก็คือบ้านของโครงการนะคะ ที่มีคนจองแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวกำลังจะขึ้นเรื่อยๆเลยส่วนเฟส4นะคะ ที่อยู่มุมด้านนู้นนะคะ ก็กำลังจะขึ้นอีกนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ สามารถสั่งจองกันได้เลยนะคะ ที่บ้านสุขภิรมย์นะคะ ทุกคน ทุกคนคะเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันบ้าง ห้องน้ำกว้างมากค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ shower นะคะ แล้วก็เป็นบริเวณสุขภัณฑ์ต่างๆ Master Bedroom ก็ คุ้มมากค่ะทุกคนแบบสำหรับคนเสื้อผ้าเยอะๆนะคะ แอนก็สามารถ มีตู้ได้แบบหลายตู้เลยนะคะ มีวางเตียงค่ะโต๊ะทำงานต่างๆเหมาะสมค่ะ โอเคค่ะทุกคนนี่นะคะก็คือบรรยากาศของบ้านสุขภิรมย์นะคะ ที่เราได้พาทุกคนนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมนั่นเองก็บรรยากาศก็สงบสงบนะคะ เป็นส่วนตัวเนาะทุกคนก็สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อที่สำนักงานขายโครงการสุขภิรมย์ได้นะคะเดี๋ยวแอนจะใส่เบอร์ไว้ใน ที่คลิปนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะโชว์ด้วยนะคะ ก็ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับแฟนๆ ANNA.OFFICIAL นะคะ ทางหมู่บ้านสุขภิรมย์นะคะ ก็ใจดีมีสิทธิพิเศษให้ด้วยนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับใครสนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมบ้านก่อนได้นะทุกคนตอนนี้ก็จองกันเยอะมากๆแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตาม ANNA.OFFICIAL นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย